คือปกติกระดูกสันหลังเคลื่อนมันจะมี2แบบนะเคลื่อนแบบมั่นคงคือเคลื่อนไปแล้วเนี่ยอยู่อย่างนั้นเลยกับอีกแบบนึงเนี่ยเคลื่อนแบบไม่มั่นคงคือเคลื่อนแล้วมันยังเด้งไปเด้งมาคือยังไม่มีกระดูกงอกมาจนกระทั่งมันเชื่อมกันนะครับมันก็จะเด้งไปเด้งมาได้ในบางครั้งเนี่ยไอ้คนที่เคลื่อนไปแล้วแล้วมันมีกระดูกงอกมาเกาะกันแล้วแน่นๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่อย่างนี้เลยซึ่งไอ้รอยเคลื่อนเนี่ยมักจะทับเส้นประสาทแต่เราก็ไม่สามารถส่องกล้องเอารอยกดทับนี้ออกได้แล้วอาการปวดก็หายไปได้แต่ว่า ในคนที่มันเคลื่อนแบบเคลื่อนชัดเจนแบบขยับไปขยับมาเด้งกลับไปกลับมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกนี้จะปวดหลังเยอะมันเด้งกลับมาได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาการปวดหลังทำให้ต้องมายึดน็อตอยู่ดีนะครับเพราะมันเคลื่อนแบบไม่มั่นคงก็ยึดน็อตเปลี่ยนหมอนรองไปอาการก็จะหายไปนะครับก็แล้วแต่คนเลยบางทีทิ้งไปนานๆก็นิ่งไปเองแต่นิ่งเนี่ยโดยส่วนใหญ่นิ่งในสภาพเคลื่อนน้อยคนมากที่จะกระดูกเคลื่อนแล้วเนี่ยจะกลับมาอยู่ในภาวะไม่เคลื่อนเลยโดยที่นิ่งไปเลยเนี่ยแทบจะมีน้อยมากครับผม